สำหรับยุคสมัยนี้ ใครจะพูดยังไงผมไม่แคร์เพราะสิ่งที่ผมต้องแคร์คือเงินในกระเป๋าไม่ใช่ปากชาวบ้าน <laughs> รู้เรื่องกระเบื้องลาว มีคนเคยถาม ว่าหัวเราะยิ้มแย้มอย่างนี้โกรธเกลียดใครเป็นหรือเปล่า <laughs> ผมเกลียดใครไม่เป็นแล้วครับ แต่เก็บทุกรายละเอียดที่เจอ <laughs> ไม่ชอบให้อภัย ชอบรอวันเอาคืน <laughs> รู้เรื่องกระเบื้องลาว <laughs> เห็นรถกูเก่าทำเป็นมาดันมึงรู้หรือเปล่าเครื่องกูเท่าไหร่ <laughs> โดนแดกจะแหกปาก รู้เรื่องกระเบื้องล้าวโอ้เธอเจ็บจี๊ด <laughs> คนขับรถสมัยนี้มันก็แปลกเนาะ
ทำไมอ่ะ
ก็กูตามมาต้องนานไม่แรงพอกูจะแซงมันแรงขึ้นมาทันทีและไอ้จิ๊บหาย <laughs> มันเพราะอะไรของมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงคิดอย่างกูไหม ทำไมเรื่องของเรา รู้ไม่เท่าคนอื่นวะไอ้เหี้ย <laughs> สมัยนี้วาสนาหรือพรหมลิขิต สู้บัตรเครดิตไม่ได้หรอก <laughs> คนเรานี่มันก็แปลกเนาะ พูดถึงคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี แต่พอพูดถึงตัวเองแต่ละทีมดีจนหน้าเอาส้นตีนถีบหน้าอีกซัก <laughs> รู้เรื่องกับเบื้องแล้ว <laughs> สวยน้อยก็ปกอะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าใหญ่อะใจพี่สั่น <laughs> ใจคอไม่ดีเลย <laughs> ผมอยากจะรู้จริงๆเลย อยากรู้อะไร ไอ้รูปหล่อที่เธอบอกว่าเขาขับรถหรู มันเลี้ยงดูหนูเหมือนคนขับรถบรรทุกและแมคโครหรือเปล่า <laughs> รู้เรื่องกระเบื้องแล้ว <laughs> ตั้งแต่เลิกสนใจคำพูดของชาวบ้าน ชีวิตเริ่มเป็นสุขเยอะเลย <laughs> รู้เรื่องกระเบื้องแล้ว <laughs> จริงๆแล้วผมก็อยากเป็นช่างไฟเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ลีลาไม่ค่อยดีแต่โดนแต่ละทีทั้งดูดทั้งช็อตเลย <laughs> รู้เรื่องกระเบื้องแล้ว <laughs> ไม่ว่ายุคสมัยไหน ไม่ต้องพยายามทำดีให้ใครเห็น เพราะสิ่งที่มันเห็นมันเห็นแต่ตอนเราทำไม่ดี <laughs> ชอบไม่ชอบเรื่องมึงแล้วแต่ <laughs> กูไม่สนใจอยู่แล้ว <laughs>